เท่าไหร่ลูก
พันสองห้าสิบ
พันสามร้อยห้าสิบ
ลูกที่ใจแล้วนะคะ ลูกที่ใจแล้ว
อ้าวทำไมล่ะลูก
สุขสันต์วันพ่อค่ะ
อ้าว
วันที่ห้าธันวาค่ะ
อ๋อ ขอบใจมากลูก อร่อย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มปูไข่แน่นมันขี้หน
มันขี้หนู
ู อันดับแรกเมื่อแม่ค้าทำให้น้องปูหลับแล้วเราก็มาทำปู และล้างปูให้สะอาด เนี่ยพี่น้องพอขัดแล้วจะขาวขึ้นนะครับ เขาเรียกเป็นเป็นขี้ดินขี้โคลนนะครับเราก็เอาออกซะก่อน แล้วก็ตัดนิ้วที่เราไม่กินออกไป เขาเรียกอะไรตรงเนี้ยตัดออกไปครับ โอ้โหเห็นไข่เลยพี่น้องเนี่ย แล้วก็ก้ามนี่ก็หักปุ๊บเก็บไว้ก่อน ปุ๊บก็ปอกปู โอ้พี่น้องดูนี่ไข่ปูแล้วเราก็เอานมปูออกด้วย เพราะตรงนี้กินไม่ได้นะพี่น้องนี่ถึงกินไม่ได้ เอานมปูออกไป แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดแต่งให้สวยๆครับเนี่ย จะได้ไม่บาดปากเราเพราะตรงนี้กินไม่ได้อยู่แล้วพี่น้องเนี่ยตัดออกไป เนี่ยเป็นหนามเงี้ยพี่น้องตัดแต่อย่าให้โดนไข่ปูนะครับเสียดาย นี่ครับ ส่วนกระดองปูเราก็แต่งเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่งเนี้ยเพราะตรงนี้ไม่มีอะไรครับตัดออกไปเลยเนี่ย จะได้กินง่ายๆพี่น้องอืมของปูออกด้วยนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับ เขาจะจะเป็น ถุงอาหารปูหรือเปล่าไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะเนี่ยถุงเนี้ยครับเขาไม่กินนี่ครับผมเนี่ยสวยงามมากเลยก็น่ากินครับพี่น้องส่วนก้ามปูนี่ก่อนจะเอาไปแกงเราทุบพอแตกๆนะครับจะได้แกะง่ายๆนี่ครับ ประมาณนี้พอครับผม แล้วก็ล้างอีกหนึ่งน้ำ ต่อด้วยล้างกะดองปูเนี่ยไข่เยอะมากพี่น้องระวังอย่าให้ไข่หลุดนี่ ล้างเสร็จแล้ว
ต่อด้วยการตำหรือทิ่มเครื่องแกงกะทิใต้นะคะ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ และพริกไทยดำ แล้วก็ทิ่มหรือว่าตำค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่เคยหรือกะปิค่ะ หัวมันขี้หนูเมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำไว้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผิวจะดำดูไม่สวยไม่น่ากินค่ะ
ก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่กะทิ แล้วรอให้กะทิแตกมัน แตกมันแล้วก็ใส่เครื่องแกง แล้วก็คน เมื่อคนจนเครื่องแกงเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใส่มันขี้หนู ค่อยๆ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 แล้วปิดฝามีไว้ รอให้มันขี้หนูสุก หัวมันขี้หนูสุกแล้วก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลแล้วก็คน แล้วก็ชิม อืมอร่อย อร่อยแล้วก็ใส่ปูไข่ ค่อยๆค่อยๆนี่ค่อยๆค่อยๆนี่ นี่ แล้วก็ให้จมน้ำแกง แล้วปิดฝามีไว้ เมื่อปูสุกแล้ว ก็ใส่ใบมะกรูด ยกลงได้เลย ช่วยกวาดเบาๆลูกค่อยๆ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  เสร็จแล้วแกงถีปูไข่มันขี้หนู ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรก จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อน ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กด
พ่อีเอาสตอดองด้วยปะคะ
อ๋อใช่พ่อลืม
นั่นไงเบลว่าแล้วเนี่ยเบลเอามาให้แล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยวางนี่วางนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกเขือมาวางนี่ลูก
ค่ะ
มาวางกัน
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีแล้วลูกได้เป็นตัวอย่างหนูๆน้องๆทางบ้าน
ค่ะ
ลงมือกินกันเลย นะ นี่ไข่เต็มกระดองเลยลูกนี่เห็นไหม นี่ มันขี้หนู
ค่ะ เอาก้างปูด้วยนะพ่อ
ก้ามปูก็กินง่ายนะเพราะว่าพ่อทุบเรียบร้อยเลยเนี่ยทุบพอแตกๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วพ่อพ่อแล้วพ่อพ่อตัดหนามออกมาเลยนะหนามปูอ่ะเขาเรียกอะไรนะหนามปูเลยนะ
ปูนี่ ค่ะ ค่ะจะได้ไม่ทิ่มปาก
ใช่ใช่ใช่สามารถดูดได้เลยลูก
ค่ะ
ไข่แน่นมากนะปูนะ
ค่ะ
ส่วนพ่อก็
เอามันก่อนเลย
ไข่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยลูก
ค่ะ
แล้วกระดองก็มีแต่ไข่
อืม
แล้วก็มันขี้หนูไปเยอะๆมันขี้หนูในตัวนี้แพงมากนะเพราะไม่ใช่หน้ามันขี้หนูไงลูก <laughs> พ่อกะกินไม่ต้องมาตักอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อลองชิมดูก่อนนะ ไอ้ยา มันเลย
มันเลยค่ะทุกคน
<laughs> มันเลยพี่น้อง มันขี้หนูเปื่อยดีมากเลยนี่ <laughs> ไข่เต็มกระดองนี่ ไว้ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่อุ้ย
โอ
โอ้
ปูไข่แน่นจริงๆด้วย
้ แน่นจริงๆเลยโอ้โหพี่น้อง นี่เลย นี่ อืม อืม มันเลย อืมอร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
อื ม อืม
ไข่แน่นมากเลยลูกนะ
ค่ะ โอ้ไข่เน้นๆ ไอ้ยะ มันเลย
มันเลยเหรอลูก
โป๊กายใช่เลย
โป๊กาย ใช่เลย
จริงๆไม่โกห
จริงๆไม่โกหก
ก
อืม แต่ปูไข่เนี่ยไข่แน่นจริงๆเลยนะลูก ไม่แพงเลยนะครับพี่น้องกิโลเก้าร้อยยี่สิบบาทอ่ะ
เฮ้ยพ่อแต่เขาลดให้นะตอนเบลไปจ่ายตังค์เขาลดให้กิโลละเก้าร้อย
อืม
ค่ะโลครึ่งเหลือหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับ โอ้เขาลดให้เลยเหรอลูก
ค่ะ
โอ้ ใจดีจังเลยแม่ค้า สามสี่เม็ดเลยสตอดอง สตอดองไข่เยอะมาก มันขี้หนูไข่ปูสตอดองสี่เม็ดเลยลูกเนี่ย นี่ กินมันขี้หนูก่อน อืม ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้องอืม อืม อืม พี่น้อง อาหารที่ว่าเขาทำกับปูน่ะถ้าเขาขายแพงอย่าไปต่อกันเลยพี่น้อง แกะยากปอกยากเนาะปูนี่แกะยากกินยากนะลูกนะใช่
ค่ะ
อืม
อืม อืมนี่คุณพ่อดู
โอ้ไข่เยอะมากเห็นไหม
<laughs> ใช่ค่ะเยอะมากเลยทุกคนดูนะคะเดี๋ยว
หักเลย
นี
โอ้เอายกค่รดเลยเนี่ยอันนี้ยกครดเลย
อืม อืม
อืมอืม อืม ไข่ทั้งนั้นเลยไข่แน่นมากเลย นี่ถ้าได้ทำปูไข่ดองน้ำปลานะ อืม อืม มืดอีกแล้วพี่น้องวันนี้ อืม อืม น้ำเย็นครับผม อืม
อ
อร่
ร่อย
อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันพ่อนะคะพ่อ
จ้าขอบใจมากลูก
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
<laughs>
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า